ตอนที่1ใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งความหวัง ทุกเช้าพญาครุฑมักจะนั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่า ต้นไม้ต้นนี้เชื่อกันว่าเป็นที่ที่เสียงของมนุษย์สามารถส่งถึงสวรรค์ได้ ผู้คนเดินทางมาด้วยหัวใจหนักอึ้ง บางคนยกมือไหว้ บางคนกระซิบเบาๆ ขอให้ลูกหายป่วย ขอให้ชีวิตดีขึ้น ขอเพียงมีแรงสู้ต่อไป พญาครุฑหลับตาฟังทุกคำ ไม่ตัดสิน ไม่หัวเราะ เพราะเขารู้ว่าทุกความหวังคือของล้ำค่า
ตอนที่2เสียงของผู้คน เด็กน้อยคนหนึ่งก้มกราบอย่างเคารพ ท่านพญาครุฑครับ ผมอยากให้แม่ยิ้มได้อีกครั้ง พญาครุฑก้มศีรษะตอบ ปีกใหญ่ขยับเบาๆ ราวกับรับคำสัญญา ชายชรากล่าวด้วยเสียงสั่น ข้าไม่ขออะไรมาก ขอเพียงความสงบในใจ พญาครุฑเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่น ผู้ที่มีศรัทธาและความเคารพ เทวดาย่อมรับฟัง
ตอนที่3ยามเย็นแห่งการเดินทาง เมื่อดวงอาทิตย์ลับฟ้าพญาครุฑยืนขึ้นกางปีกอันยิ่งใหญ่ ความหวังของผู้คนแปลเปลี่ยนเป็นแสงเล็กๆเกาะอยู่บนปีก เขากล่าวเบาๆ ข้าจะนำพวกเจ้าไปสู่สวรรค์ แล้วพญาครุฑก็บินขึ้นฟ้า ผ่านเมฆผ่านลม มุ่งสู่ที่พักของเหล่าเทวดา
ตอนที่4ประตูสวรรค์ หน้าประตูสวรรค์เหล่าเทวดายืนเรียงรายอย่างสง่างาม พญาครุฑก้มศีรษะต่ำแสดงความเคารพต่อเทพบนสวรรค์ เทวดาองค์หนึ่งกล่าว เหตุใดเจ้าจึงมาในยามนี้ พญาครุฑตอบ ข้านำเสียงของมนุษย์ผู้มีศรัทธาและความนอบน้อมมาถวายพระผู้เป็นเจ้าตอนที่5ต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้า พญาครุฑคุกเข่า วางแสงแห่งความหวังลงเบื้องหน้า นี่คือคำอธิษฐานของผู้คน พวกเขาไม่เรียกร้อง มีเพียงความหวังและความดีในใจ พระผู้เป็นเจ้าทรงยิ้มอย่างเมตตา ผู้ที่รู้จักเคารพ ย่อมได้รับการดูแล แสงแห่งความหวังส่องสว่างไปทั่วสวรรค์
ตอนที่ 6 วงจรแห่งศรัทธา รุ่งเช้าพญาครุฑกลับมานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ดังเดิม ผู้คนรู้สึกเบาสบายโดยไม่รู้สาเหตุ บางคนพบทางออก บางคนได้พลังใจ พญาครุฑยิ้มบางๆ เพราะเขารู้ว่าความหวัง ความเคารพ และความศรัทธาคือสะพานที่เชื่อมมนุษย์กับสวรรค์ และพรุ่งนี้เขาจะยังคงรอรับเรื่องราวของผู้คนต่อไป